ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ส่ง Super Thanks ทั้งสองท่านนี้มากๆนะครับ ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการทำคลิปมากๆ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาขาสยอง เสียงกระซิบจากความมืดที่ตามติดคุณทุกฝีก้าวกำลังรอเวลาที่จะเผยความจริงอันน่าสะพรึงกลัวออกมา อะไรบางอย่างกำลังจ้องมองคุณอยู่ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือเงาที่ซ่อนตัวอยู่หลังประตูบานนั้น คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับได้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้คุณจะได้ไม่ได้นอนหลับอย่างสงบอีกต่อไป
แฮปปี้ฮิปปี้เป็นยูทูบเบอร์ที่รักการผจญภัยและการตั้งแคมป์ในธรรมชาติ แต่การเดินทางครั้งนี้กลับไม่เหมือนครั้งอื่น เขาตัดสินใจค้างคืนในที่พักกลางป่าที่เรียกว่าโบทีที่พักพิงพื้นฐานที่เปิดให้ใช้ฟรี ชื่อ White Laggan Bothy ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลของสกอตแลนด์ เมื่อไปถึง เขาพบว่าที่พักว่างเปล่า มีเพียงข้าวของที่นักเดินทางคนก่อนทิ้งไว้ และรอยขีดเขียนบนผนัง เขาเริ่มตั้งหลักเพื่อพักผ่อน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือค่ำคืนนี้กำลังจะกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่คาดคิด
Oh, nice, bunk beds. Alright, sweet. Nice and cozy. Said I wanted to take up fishing. Someone's left a little homemade fishing rod. Really sweet. You see some pretty weird written on doors. That's normally what you see. Smoke that. <laughs> And that's a common one. If you can see it, it says Bill Gates. <laughs> But that one, little coordinates. I think I'm going to go check it out. Hell no, but <laughs> I'm sure someone's just joking.
หลังจากที่เขาเริ่มจัดของและพักผ่อนไปได้ไม่นานแฮปปี้ฮิปปี้ก็เริ่มได้ยินเสียงเคาะประตูที่ชัดเจน คล้ายมีคนพยายามเรียกเขา เขาออกไปสำรวจข้างนอกทันที แต่บริเวณนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่น้อย แต่เสียงเคาะก็กลับมาอีกครั้ง และเกิดขึ้นซ้ำๆตลอดคืน เสียงเคาะมีจังหวะสม่ำเสมอ และหนักแน่นราวกับมีบางสิ่งบางคนอยู่ด้านนอก
I got one of them water filter straws, and it comes with two little bags as well, so you can attach the straw to that. But I've not got to use... Oh, maybe this is the guests. There was no one there. I don't know if that's just people with me or something. I don't know if that's something they do. But I don't think it would be that family. It was just a dad and his daughter and son.
Oh well, we'll see. It was just knocking on the door again, and then I went out, but there was no one there, so I don't know what's going on, but I've not heard of any haunted bobbies or anything. I've never had weird shit. Fuck's sake. I just wanted a nice little bobby night. If you've watched all my videos before, you know I don't do it like this. Oh, fucking hell. This is going to be a fun night. <laughs> I can hear walking around in the other room, and then I go in there and it just stops. Maybe I just put my music on really loud and forget about it. Oh yeah, cameraman never dies, right?
แม้จะพยายามหาคำอธิบาย และตรวจสอบแล้วว่า ไม่มีใครอยู่รอบๆบอตตี้เลย แต่เสียงเคาะประตูที่ไม่มีที่มา ก็ยังคงดำเนินต่อไปตลอดทั้งคืนทำให้ค่ำคืนแห่งการตั้งแคมป์ที่เงียบสงบ ต้องกลายเป็นความหวาดผวาอย่างที่สุดแฮปปี้ฮิปปี้ต้องเผชิญกับความรู้สึกของการถูกเฝ้ามอง และการมีอยู่ของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ จนกระทั่งเช้า อเล็กซ์ แม่เลี้ยงเดี่ยว ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยายน 2024 บ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักของบาทหลวง เพรสบิทาลี ติดกับโบสถ์และมีสุสานอยู่ใกล้เคียง อีกทั้งยังมีแหล่งน้ำใต้บ้าน ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเริ่มขึ้น ตั้งแต่ตอนที่เธอมาดูบ้านครั้งแรก เมื่อประตูห้องปิดกระแทกเองอย่างรุนแรง หลังจากย้ายเข้ามา เธอก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงแปลกๆ และเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรอบบ้านอยู่เป็นประจำ
Shut baby, shut.
คืนหนึ่ง อเล็กซ์ได้ยินเสียงทุบตีดังมาจากห้องว่างที่มืดมิด เธอและแมวของเธอจึงเข้าไปตรวจสอบ และได้บันทึกภาพเท้าขวาของตุ๊กตาหมีขนาดใหญ่ ที่ขยับขึ้นลงด้วยตัวเอง เมื่อเธอตรวจสอบหลังม่านก็ไม่พบใคร แต่เมื่อเปิดไฟก็เห็นเงาประหลาดบนผนัง
ในคืนต่อมา มีเสียงเคาะประตูห้องของเธอดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเธอเปิดประตูก็พบว่ามันคือของเล่นที่ขยับและบังคับเอง โดยที่รีโมทไม่สามารถใช้งานได้
C'est quoi ça, putain de merde? C'est quoi cette putain? C'est quoi cette putain de blague? C'est quoi cette merde, putain de merde? Je tremble, c'est horrible. Le truc, c'est qu'il faut une putain de manette pour ce truc-là. Elle est où la manette? Elle est où la manette, putain? Putain, je suis Ah putain.
Il n'y a pas de pile là-dedans. C'est quoi cette blague? On. Ah bah oui, putain, je suis con. On. On. Mais non, mais le petit dort.
คืนถัดมาขณะที่ลูกชายของเธอกำลังหลับ อเล็กซ์ได้ยินเสียงของเล่นชิ้นหนึ่งดังขึ้นในห้องของลูก เธอก็ไปตรวจสอบและพบว่าของเล่นนั้นที่เป็นของเล่นเครื่องดนตรี ดังขึ้นด้วยตัวเองทั้งที่ลูกของเธอกำลังหลับอยู่
C'est quoi cette putain de blague?
À bientôt pour un nouveau concert.
อเล็กซ์เชื่อว่าเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้เป็นผลมาจากลักษณะและทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้ ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์มีสุสานอยู่ใกล้ และมีแหล่งน้ำอยู่ใต้บ้าน อย่างไรก็ตาม เธอไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผีจริงหรือไม่ และทิ้งให้ผู้ชมเป็นผู้ตัดสินว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมือง คากายันเดโอโร ประเทศฟิลิปปินส์ บนถนนที่มีชื่อเสียงด้านความอันตราย และเป็นที่เกิดเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรง ที่มีผู้เสียชีวิตหลายครั้ง ขณะที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กำลังขับรถไปตามถนนที่พลุกพล่านนั้น มีบางสิ่งบางอย่างกระโดดเข้ามาในเส้นทางของรถจักรยานยนต์อย่างกระทันหัน อย่างไรก็ตาม เมื่อผู้ขับขี่มองกลับไป ก็ไม่พบใครอยู่ตรงนั้นเลย ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือ ผู้ขับขี่อ้างว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นดูเหมือนจะไม่มีใบหน้า มีเพียงแค่ภาพเบลอสีดำแปลกๆเท่านั้น ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเชื่อว่า ผู้ขับขี่ได้เห็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนอันตรายสายนี้ เลอันโดร จากบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา เริ่มประสบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่เขาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ เขามักพบว่าข้าวของหลายอย่างถูกย้ายไปไว้ในห้องน้ำอย่างไม่มีเหตุผล เลอันโดรได้ติดตั้งกล้องรักษาความปลอดภัย เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในคืนหนึ่ง กล้องได้จับภาพสิ่งที่มองไม่เห็นได้
Sos hijo de puta.
เลอันโดรรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจตรวจสอบประวัติของบ้าน และต้องตกใจเมื่อพบว่าในยุคปี 1950 เคยมีครอบครัว 4 คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่น่าสลดใจ บนพื้นที่เดียวกับที่บ้านของเขาตั้งอยู่ ในคืนต่อมา ดาเนียน เพื่อนของเลียนโรมาหา และเหตุการณ์ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น มีร่างสีขาวลึกลับปรากฏขึ้นแวบหนึ่ง ผ่านหน้าต่างด้านนอกบ้าน สิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ถูกพลังที่มองไม่เห็นเหวี่ยงลอยขึ้นไปในอากาศ หลังจากเหตุการณ์นี้ ความน่ากลัวก็ทวีคูณจนถึงขีดสุด เลอันโดรอ้างว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในบ้าน เริ่มเลียนแบบหรือเลียนเสียงของดาเนียน เพื่อนของเขา
Son las 3 de la mañana de nuevo. Y
Por favor.
Esto es con lo que yo convivo desde hace meses. Con esto yo convivo hace meses. Siempre que grabo... Soy Dani, tu hermano. Por favor. Vos no sos Daniel. Vos no sos Daniel, esa no es tu voz. Vos no sos Daniel, esa no es tu voz. Daniel se fue hace meses del país, vos no sos Daniel. Si querés lastimarme, salí y lastimame ahora. Ya. Déjame de joder. Déjame de joder. Si no puedo vivir. Ya no puedo vivir así. Ya no puedo vivir. ¿Qué es eso? La concha de su madre. Yo no tengo más miedo. No tengo más miedo. No, yo así no puedo vivir. Así no puedo seguir.
และแอนโดรกล่าวว่า เขาต้องทนกับกิจกรรมเหนือธรรมชาติที่แปลกประหลาดในบ้านใหม่ของเขามากพอแล้ว เขาจึงตัดสินใจย้ายออกจากที่นี่ เพื่อหนีความน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับเขา เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของเขาอย่างรุนแรง ผู้ใช้ Reddit ชื่อสีเล่าว่า แม่ของเขากำลังดูแลเด็กอุปถัมภ์ที่บ้านในประเทศอังกฤษ คืนหนึ่ง มีการเปิดการ์ตูนทางทีวีในห้องนอนของเด็ก แสงไฟที่กระพริบจากหน้าจอทีวี ได้เผยให้เห็นสิ่งที่แม่ของเขาไม่สามารถอธิบายได้ ดูเหมือนจะมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยมีใบหน้าเล็กๆซีดๆสว่างวาบขึ้นในแสงแฟลชจากทีวี หลังจากนั้นใบหน้าดังกล่าวก็หายไปอย่างรวดเร็ว 4. สงสัยว่ากล้องรักษาความปลอดภัยของแม่เขาได้บันทึกภาพการปรากฏตัวของวิญญาณโดยบังเอิญหรือไม่ ชายชื่อสีซ่า เขาพักในโรงแรมผีสิง เขาพยายามติดต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ โดยใช้กระจกเป็นประตู และเสนอวิญญาณของเขาเป็นภาชนะเพื่อสื่อสารกับวิญญาณ หลังจากการพยายามติดต่อ เขาก็หมดสติ และตื่นขึ้นมาพร้อมกับเลือดไหล และนับตั้งแต่วันนั้น บางสิ่งดูเหมือนจะตามติดและแนบแน่นอยู่กับเขา เหตุการณ์แปลกๆจึงเกิดขึ้นในบ้าน
Escucha.
Ahorita ya estábamos dormidos y mi bebé empezó a llorar de la nada y se empezaron a escuchar cosas como llantos. ¿Escuchan eso? Y es que no me creían que se estaban escuchando cosas en mi casa. Vente, mi amor. Vean, el control está aquí. Yo estaba volteando para cargar a mi bebé porque se están escuchando muchas cosas. Vean, escuchen. Vente, mi amor. Vente, bebé. ¿Soy yo? Soy yo, se movió eso. ¿Se alcanzan a escuchar también?
ตั้งแต่กลับมา ลูกน้อยของเขาไม่หยุดร้องไห้ในตอนกลางคืน ขณะที่เขาอยู่บ้านกับลูกคนเดียว ได้ยินเสียงดังและเสียงเคาะรอบบ้าน ทีวีเปิดเอง หน้าต่างเปิดเอง และเมื่อเขาออกไปตรวจดู ประตูห้องนอนก็ปิดเองอย่างแรง กล่องตกลงมาจากบันไดเองโดยไม่มีใครอยู่
Escuche. Otra vez mi bebé empezó a llorar. Estoy solo. A ver, voy a ver qué es lo que hay allá afuera. Espérame, bebé. Espérame, papá. Voy a ver que no haya nadie aquí en la casa. Que se supone que todos salieron de viaje. ¡Hey! ¡Hey! ¡Hey, mi bebé está allá! Mi bebé está allá adentro. ¿Qué pasó, mi amor? ¿Qué pasó? Vente, mi amor. Vente, bebé. Ya, mi amor. Ya, mi amor.
Están escuchando otra vez.
ภรรยาและน้องสาวกลับมาถึงบ้าน และพบพัสดุแปลกๆ ที่มีชิ้นส่วนเนื้อ และโหลใส่สิ่งของน่าขนลุกทำให้เชื่อว่าเป็นไสยศาสตร์
Esto se me hace muy raro. Yo no pedí nada. Se me hace muy raro.
¿Estás seguro?
Yo no pedí nada. Yo de verdad no pedí nada. Mira. Ve. Ve.
Ay, su guácala. No, ay, es huele horrible.
Tápalo bien, tápalo bien.
¿Qué es eso?
Siguen escuchando demasiadas cosas, ¿verdad? Mira.
Eso. ¿Qué es eso? Es que todo viene de otro.
Es que vi. ¿Qué es esto? O sea, y graba, ve.
ซีซ่าเชื่อว่าการเสนอวิญญาณทำให้เขาถูกวิญญาณเข้าสิงและถูกตามหลอน เขาคิดว่าต้องกลับไปที่โรงแรม เพื่อพยายามแก้ไขสิ่งที่เขาทำเพื่อให้ครอบครัวและลูกน้อยได้อยู่อย่างสงบสุข ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางสู่ด้านมืดไปกับเรา หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของคุณ เมื่อคุณปิดไฟลง อย่าลืมมองดูรอบๆตัวคุณให้ดี เพราะบางทีมันอาจจะยังไม่จากไปไหน โปรดติดตามเราในครั้งต่อไป และจำไว้ว่า ความกลัวที่แท้จริง มักจะเริ่มขึ้นหลังจากที่คุณรับชมจบลงแล้ว ราตรีสวัสดิ์ถ้าคุณยังนอนหลับลงนะ